สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พี่ใช้งานทั้งสองตัวนี้มากับมือถือตระกูลของ Nubia ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสี่ ที่เป็นมือถือพี่รู้สึกว่าเอกลักษณ์ในการออกแบบกับราคาที่โคตรคุ้มครับ ตัวนี้เจ้าตัว Nubia Focus Pro ห้า จี กับมือถือที่สเปคจะเน้นในการเล่นกล้องครับ แต่เล่นเกมก็ถือว่าจัดเต็มที่ของผมตัวนี้กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน มี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วย สเปคคือเน้นกล้องคือจัดเต็มมาก กับดีไซน์ที่บ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่สเปคจะเน้นไปทางเรื่องกล้องครับ คือบอกเลยว่าโคตรดีครับถ่ายรูป ซึ่งพี่นำไปใช้งานตัวนี้คือดีมากครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของทั้งสองตัวนี้ใต้คลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าคุ้มมากครับผมตัวนี้เนาะสำหรับตัว Nubia Neo สอง ห้า จี ครับ รุ่นนี้กับราคา หกพัน กว่าบาท กับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้บอกเลยว่าจริงๆราคาเต็มก็ยังคุ้มครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมตัวนี้เนาะสำหรับตัว Nubia Neo สอง ห้า จี จะเป็นมือถือที่เน้นในรูปลักษณ์ในการใช้งานเรื่องเกมครับ เป็น gaming phone ที่ราคาคือจับต้องได้มากครับ มีปุ่ม trigger ผมบริเวณด้านข้าง เป็นปุ่ม แอล อาร์ ครับ ปรับได้เกือบทุกเกม ซี พี ยู ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีมากครับ รอมทั้งคู่ สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอฟ สามจุดหนึ่ง โห หน่วยความจำให้มาคือดีนะสำหรับ P นะครับผม ทั้งคู่นะครับผม แล้วก็แรมให้มา แปด จิก กับรอมตัวนี้แรม แปด จิก บวกเพิ่มนะครับอีก สิบสอง จิก รวมเป็น ยี่สิบ จิก สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมาก กับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Nubia ครับ ปุ่มสแกนนิ้วจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ นี่ครับ พี่ชอบมากในตัวของเจ้าตัวนี่ครับ Focus Pro ครับ มันมีปุ่มสวิตช์สไลด์ครับ เวลาเราเข้ากล้องผม เราก็กดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะเข้าไปเมนูกล้องครับ ซึ่งดีมากครับ ปิดเปิดกล้องได้ที่ปุ่มสวิตช์สไลด์และมีปุ่ม shortcut คือปุ่มชัตเตอร์ในการกดถ่ายรูปครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่มันใช้งานได้ง่ายแล้วก็ควบคุมจริงครับ กับ body ในความใช้งานบอกเลยว่าสวยงามทั้งคู่ครับ นี่ครับ body ดูครับว่า body คือมันสวยงามมากครับ อันนี้ให้ดูเลย โคตรแจ่ม คือเอกลักษณ์ในการออกแบบดีไซน์อ่ะของเจ้าตัว Focus Pro ห้า จี ครับ จะเน้นมาทางออกแบบเป็นแบบคล้ายๆกับกล้องครับ นี่โคตรสวยอ่ะ ชื่นชมในทีมออกแบบจริงครับว่าออกแบบได้บ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นมือถือที่เน้นสเปคเรื่องกล้องครับ แต่เล่นเกมก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันผม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ นี่ลำโพงหนึ่งตัวเป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส นะผม อันนี้ลำโพงสองตัวเป็นแบบ ดี ที เอส X Ultra นะครับ นี่ดีไซน์ครับ อันนี้หน้าจอครับ หน้าจอทั้งคู่บอกเลยว่าสีสันของหน้าจอที่พีใช้งานมาถือว่าเพียงพอครับ สีสันหน้าจอเพชร refresh ของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่ากันในการปรับก็ปรับ refresh เท่ากันผมตัวนี้ที่ก็ใช้งานทั่วไปสำหรับพีถือว่าโอเคมากครับนี่ครับให้ดูฟังก์ชันนะผมตัวนี้นะ นี่ ครับเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ผมตัวนี้เป็น MiOS นะผมทั้งคู่เป็น Android สิบสาม แรม แปด จิก บวกเพิ่ม สิบสอง จิก กับ ROM ตัวนี้ผมบอกเลยว่า ROM คือดีมาก เป็นเรื่องผมจำแบบ ยู เอฟ เอฟ สามจุดหนึ่ง ในการอ่านข้อมูลบอกเลยว่าเร็วมากครับ หน้าจอ Full เอช ดี Plus นะผมสับตัวนี้เนาะที่พี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอครับ ตัวชิปเนาะชิปสำหรับพีก็ถือว่าเป็นชิปที่ใช้งานได้โอเคมากผมตัวนี้ตัว Unisoc T นะครับผมตัวนี้ เจ็ดหกศูนย์ เล่นเกมบางการต่ำๆถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ในส่วนนี้ผมใช้ตัว Unisoc ที แปดสองศูนย์ บอกเลยว่าสเปคคือเล่นเกมคือจัดเต็มมาก Octa Core สูงสุดคือ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ มันเป็นมือถือเล่นเกมครับ ดังนั้นมันสเปคเล่นเกมบอกเลยว่า อาร์ วี พี่เล่นมาถือว่าหายห่วงครับ อาร์ วี ปรับสูงสุดทั้งคู่เพียงพอครับ Genshin Impact ตัวนี้จะได้เปรียบในการปรับสูงสุดและการจัดความร้อน แต่เล่นเกมตัวนี้ปรับต่ำๆก็เพียงพอครับ พับ จี ปรับเป็น เอช ดี สับทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอ แต่พี่ชอบปุ่มที่เป็นปุ่ม trigger ตัวนี้มากครับ เพราะว่าเล่นเกมครับ ใครสาย gaming phone ตัวนี้จะตอบโจทย์โคตรๆและเกินคุ้มครับ หกพัน กว่าบาท คือมันคุ้มมากๆครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง พี่ไม่ไม่อวยครับ พูดตรงเลยว่าไม่อวยครับในการใช้งานครับ บอกเลยว่าแต่กล้องไม่สู้ตัว Focus Pro ครับ ใครหามือถือเน้นกล้องแล้วก็ดีไซน์สวย Focus Pro ตอบโจทย์แน่นอนครับผมในการใช้งานครับ บอกเลยว่า work มากๆครับผม ในส่วนเกม Free Fire Map ทั้งคู่ปรับสูงสุดได้ไป แต่พี่แนะนำว่าให้ปรับตัว Focus Pro นี่กลางๆก็พอครับ แต่นี้คือจัดเต็มได้อย่างสบายหายห่วงครับ ในเรื่องกล้องเนาะ ถ้าเล่นเกมผมบอกเลยว่ายังไง gaming phone ก็คือ gaming phone ครับ เล่นเกมจะดีกว่าตัวที่เป็นเน้นกล้องครับ แต่เล่นกล้องบอกเลยว่าเล่นเกมก็ยังดี ซึ่งควบคุมมากในการใช้งานครับ ในเรื่องกล้องเนาะนี่ครับ พี่ขอจับกล้องให้ดูเลย อันนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน กับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน ถ่าย สี่ เค ด้านหลังผมบอกเลยว่าสุดมาก วิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรมด้านหลังได้มี โอ ไอ เอส ครับ ซึ่งตัวกล้องยังไงตัว Focus Pro ก็จัดเต็มครับ และถ่ายตัวกล้องได้อย่างง่ายเลย และ ยู ไอ ของกล้องครับ Focus Pro จะมี ยู ไอ ที่มากกว่าตัว Nubia Pro Nubia Neo สอง ห้า จี นะครับ นี่ ดู ดูครับ ว่ากล้องเป็นไงบ้างครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องนี่ นี่ครับ เห็นไหมว่าตัว Focus Pro กับตัว Neo สอง จะมี skin tone ที่แตกต่างกันครับผม อันนี้จะเน้นความคมชัดของภาพ เห็นไหมว่า อันนี้จะออกนวลๆตาครับ ซึ่งสีสันบอกเลยว่าจัดเต็มทั้งคู่ถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ซึ่งมือถือที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานมาประทับใจนะผมดูวิดีโอผมวิดีโอนะวิดีโอดีมากครับ นี่ครับเห็นไหมว่ามันมี โอ เอส มันจะช่วยในการการสั่นได้อย่างเยอะมากเลยครับผม นี่ปึ๊บ ดูว่าผมวิดีโอนะ เปิดให้ดูเลย นี่ครับ เปิดให้ดูพร้อมๆกันครับ
ครับเห็นว่าเห็นว่ามันมี โอ เอส มันจะช่วยในการการสั่นได้อย่างมาก
นี่ถือว่าสับพีก็ถือว่าเพียงพอครับ ในส่วน skin tone ของกล้องหน้าเนาะ ซึ่งพีไปสัมผัสกล้องหน้ามา ก็ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่ใช้งานได้ง่ายครับ คือนูเบียนะพีขอชื่นชมจริงว่ากล้องหน้าหืม นี่ครับกล้องหน้านะผมจะมีความคมชัดมากเลยครับผมยังไงตัว Nubia Focus Pro จะมีความคมชัดของภาพที่ออกมีมิติที่มากกว่าตัวที่เป็นของตัว Neo สอง ห้า จี แต่ Neo สอง ห้า จี ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีนะกับตัวนี้นะผมถือว่ากล้องยังไงก็มือถือเรื่องกล้องครับ Focus Pro จะชนะเรื่องกล้องนะผมถ้าเล่นเกมยังไงตัวนี้ Neo สอง ห้า จี จะเล่นเกมคือตอบโจทย์ครับมาดูว่าเฮ้ยฟังเพลงเป็นไงบ้างลำโพงเนาะนี่ครับลำโพง ครับลำโพงจะประมาณนี้นะครับ นี่
Even when you feel low, you can still go.
ลำโพงที่โฮหนึ่งตัว
Even when you feel slow, you can still go.
ครับมีการปรับ ตัว ดี ทีเอส ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ
Even when there's no hope, you can still go.
จะประมาณนี้เสียง
I never answer to no, man, I still go.
ของเจ้า ตัว Focus Pro
Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go, go,
ในส่วนของเจ้าตัว Nubia Neo สอง ห้า จี ครับเห็นไหมว่าเสียงมัน
go. Even when you feel slow, you can still go.
แตกต่างกันมากครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
เห็นไหม
go.
อันนี้ตัว Focus Pro ครับ
Yeah.
แต่ก็ถือว่าเสียงใช้ได้นะเสียงดีนะเนี่ย ดี ที เอส นะครับแต่เสียงอาจจะไม่ดังเพราะว่าลำโพงสองตัวเสียงดังกว่าอยู่แล้วเนาะ
Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
นี่ครับก็ถือว่าเรื่องเสียงยังไงตัว Neo สอง ห้า จี จะมีเสียงที่ดังกว่านะครับผมแต่คุณภาพก็ไม่แตกต่างกันมากมายนะครับผมในการใช้งานครับสำหรับที่พีใช้งานมาผมสรุปง่ายๆเลยว่าหน้าจอมีความสวยที่ไม่ได้แตกต่างกันมากครับผมในการใช้งานครับในส่วนลำโพงเนาะตัว Nubia Neo สอง ห้า จี จะมีลำโพงที่เสียงดังฟังชัดมากกว่าครับแต่ถ้าเรื่องกล้องยังไงตัว Nubia Focus Pro ห้า จี จะกล้องบอกเลยว่าสุดมากครับผมของทั้งสองตัวนี้แล้วก็เล่นเกมครับตัวนี้จะตอบโจทย์เล่นเกมบอกเลยว่ามือถือ gaming phone น่ะเล่นเกมจะดีมากครับในส่วนในการใช้งานถ่ายรูปเนาะตัวนี้จะเป็นแบบมีปุ่มของผมนี่ครับด้านข้างจะเป็นปุ่มที่เป็นแบบสวิตช์สไลด์แล้วก็ปุ่ม shortcut ในการถ่ายรูปนี่ครับอันนี้คือมีปุ่ม แอล อาร์ อันนี้ปุ่ม shortcut จะในเรื่องกล้องบอกเลยว่า Nubia ในปีนี้กับมือถืองบ เจ็ดพัน กับ หกพัน พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่สุดคุ้มแล้วก็สเปคคือจัดเต็มพกพาง่าย body สวยแล้วก็ดีไซน์บอกเลยว่าโคตรสวยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe วันนี้ขอบคุณครับ